รู้นะว่าหลายคนอยากมีชีวิต slow life มีได้ค่ะ แต่ต้องมีอิสรภาพทางการเงินซะก่อน แล้วต้องเก็บเงินขนาดไหน เก็บอย่างไรถึงจะเรียกว่ามีอิสรภาพทางการเงิน EP นี้มีคำตอบค่ะ
Krungsri The Coach คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับโค้ชแบทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ไหมคะโค้ชเราจะได้ยินกันเสมอๆเลยอย่างเจ้าโอเนี่ยเพื่อนจะชอบพูดเนี่ยฉันอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินน้อยคนนะที่จะเข้าใจว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันแปลว่าอะไรคะโค้ช
นิยามง่ายๆก็คือว่าเราต้องมีทรัพย์สินเงินทองนะครับมากพอที่เราจะเลี้ยงดูตัวเองได้แบบสบายๆครับถ้าเรามีมากพอแล้วอ่ะเราจะมีเวลาที่อิสระแล้วก็สามารถเลือกอาชีพอะไรก็ได้ที่เราอยากทำครับไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำงานนะครับคือเรายังต้องทำอยู่นะแต่ทำในสิ่งที่เรารัก
อ๋อ
คือเราเลือกได้ว่าเราจะทำอะไรครับองค์ประกอบในชีวิตเราหลักๆครับมีอยู่4อย่างนะครับที่ทำให้สำเร็จก็คือเรื่องของเงิน
ค่ะ
เวลาสุขภาพแล้วก็ครอบครัวครับ ผมเชื่อว่าตัวเงินเนี่ยแหละครับเป็นจิ๊กซอว์ตัวแรกถ้าเราทำสำเร็จแล้วอะองค์ประกอบ3อย่างเนี่ยมันจะตามมา
จะตามมา
เหมือนทำการบ้านครับเราทำการบ้านเรื่องเงินเรียบร้อยแล้วปุ๊บอะเรามีเวลาไปดูแลสุขภาพตัวเองอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินคือเรื่องหลักที่เราจะต้องพูดคุยกัน
ใช่ใช่หลายคนอาจจะไม่ได้เอะใจนะตัวบัตรเครดิตเนี่ยก็สำคัญนะครับสามารถช่วยลดหย่อนค่าใช้จ่ายได้นะคือเวลาเรารูดไปอะมันสามารถที่จะได้ส่วนลดเงินคืนอะไรต่างๆกลับมา
ค่ะ หรือบางครั้งผ่อนจ่าย 0% ได้ด้วย
โอ้อันนี้ดีมากใช่ครับ
คือเหมือนมันช่วยชะลอในเรื่องของรายจ่ายนี่คือเรื่องของเงินถ้าเรามีเงินมั่งคั่งเราก็จะมีอิสรภาพทางการเงินต้องมั่งคั่งเบอร์ไหนคะโค้ชถึงจะเรียกว่าเราจะมีอิสรภาพทางการเงิน
ผมกำหนดไว้3ระดับนะคือจริงๆเราอยู่ระดับไหนก็ได้ที่เราพอใจนะครับระดับแรกครับก็คือมี
ค่ะ
reserve money ครับคือสำรองเผื่อฉุกเฉินอันเนี้ยผมคิดว่าขั้นต่ำควรมี1ปีนะครับนับจากรายจ่ายครับ
แล้วเลเวล2ล่ะคะ
เลเวลที่2คือ passive income ครับรายได้ที่ไม่ต้องทำงานครับ
มีเหรอคะรายได้ที่ไม่ต้องทำงานแล้วได้เงิน
ก็อย่างเช่นเก็บค่าเช่าบ้านอย่างเงี้ยครับหรือว่าเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ้าเกิดเป็นพวกศิลปินหรือว่ามีผลงานนะครับเราอาจจะเหนื่อยครั้งเดียวหลังจากนั้นเก็บมาเรื่อยๆเลย
อ๋อ การลงทุนนี่ถือเป็น passive income ไหมคะ
ใช่ครับอย่างเช่นการได้หุ้นปันผลเงี้ยเป็นต้นสมมุตินะครับถ้าเกิดเจ้าโอมีใช้จ่ายเดือนละ 30,000 ครับแต่ถ้าเจ้าโออ่ะมีรายได้เหล่านี้
ค่ะ
passive income อ่ะเกิน 30,000 ก็ถือว่าบรรลุ เลเวล2แล้ว
ว้าวบางคนบอกว่าฉันทำได้เลเวลนี้แล้วใช่หรือเปล่าและเลเวลที่3นี้คือเลเวลระดับอรหันต์เลยไหม
ใช่ครับอันนี้
ยังไงคะ
อาจจะท้าทายสุดครับผมเรียกว่า net wealth นะครับคือทรัพย์สินสุทธิครับถ้าเกิดคนเราอะครับมีทรัพย์สินสุทธิมากพอใช้จ่ายหลังเกษียณเนี่ยครับอันนี้ถือว่าบรรลุขั้นที่3แล้วเช่นนะครับ เราอะกะว่าเกษียณ60แล้วก็มีอายุถึง80ปีนั่นหมายถึงเราจะต้องใช้เงิน20ปีครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติใช้ปีละ 500,000 นะครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องเก็บตัว net wealth เนี่ยให้ได้ 12 ล้าน5ครับนับหมดเลยครับก็คือบ้านรถทองคำเงินสดในธนาคารครับแล้วก็หักด้วยหนี้สินครับถ้าตัวเลขเกิน
อ๋อ
12 ล้าน5ก็ถือว่ามีเพียงพอแล้วอันนี้ตัวเลขตัวอย่างนะครับไม่ใช่ทุกคนผมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมี3ระดับอันนี้ขึ้นอยู่กับพึงพอใจของแต่ละคนเลยครับว่าเราอยากจะมีอิสระขึ้นขั้นไหนครับ
ค่ะ ทีนี้ตัวเลขกลมๆที่เหมาะสำหรับแต่ละคนล่ะคะสำหรับในเรื่องของอิสรภาพทางการเงินต้องเท่าไหร่
ผมแนะนำสูตรนะครับตัวเลขทรัพย์สินสุทธิที่ต้องมีครับมันจะเท่ากับรายจ่ายของครอบครัวต่อปีนะครับคูณจำนวนปีที่เราต้องใช้หลังเกษียณนะครับอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ครับรายจ่ายครอบครัวต่อปีสมมุตินะครับต้องใช้ปีหนึ่ง 500,000 เพื่อเลี้ยงดูทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูก 500,000 คูณ20
ค่ะ
ปีหลังเกษียณก็คือนับจาก 60 ถึง 80 ตัวเลขเมื่อกี้ก็คือ 12 ล้าน5นะครับอันนี้หมายถึงว่าไม่ใช่คนเดียวนะ
อืม ค่ะ
ดูแลทั้งครอบครัวและถ้าเราต้องการให้ปลอดภัยมากขึ้นเราอาจจะเผื่อใช้จ่ายรักษาพยาบาลเผื่อฉุกเฉินเข้า
ค่ะ
ICU ครับก็บวกเพิ่มเข้าไปอย่างเช่นอาจจะบวกเพิ่มไปสัก5ล้านอย่างเงี้ยเป็นต้นก็อาจจะต้องมีตัวเลขกลมๆสัก 15-17 ล้าน
แต่ว่าจะมากจะน้อยก็อย่างที่โค้ชได้บอกไปเนาะว่ามันต้องดู2อย่างคือความสามารถของเราแล้วก็ความต้องการหรือ
ใช่
passion ของแต่ละครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะโค้ชมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมคะเชิญเลยค่ะ
เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่โรงเรียนไม่ได้สอนนะครับอยากได้ต้องขวนขวายหาเอาเองนะครับเราต้องเรียนรู้เรื่องเงินตลอดชีวิตนะครับเราต้องตามให้ทันอยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดข่าวสารแล้วก็ความรู้ทางการเงินแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะติดตามรายการ Krungsri The Coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ของเราติดตามทุกช่องทางของเรา KrungsriSimple ไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube ติดตามแล้วไม่พอชมแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณโค้ชแบทมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะวันนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ